เอา
สวัสดีค่ะ
เอาให้แล้ววะ สวัสดีครับ พบกับผม Jack Oishi ครับผม
แววจาค่ะ
กับพวกเราสองคนกับช่อง
ไทบ้านนอก Channel
มื้อนี้ครับบ่มีหยังมากมายพี่น้องหลังจากหายไปโดน กลับมาโพด้วยตำมาม่าครับ อืม ตำมาม่า มันปิ้งโครงไก่ มันทอดปลา หมูยอแล้วก็ลวกผักพี่น้อง แล้วก็แคบหมูแซ่บๆครับ มามาพี่น้องนำกันครับบ่ต้องลีลาเฝ้าหลายใหญ่ห่างกินซะก่อน
หิวหิวหิว
อืม ฝนตกมื้อนี้ไปไทยอยู่ทงอยู่ทาบ่ได้ ให้เขามาไทยในบ้าน คำยังไงเลย อืม
อืม เดี๋ยวนะเสียงฝน
อืม
อยู่ในห้องไม่ได้ยินเนาะ
ตกแห้งครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
พูดแล้วคำนี้ไง ยังไงพี่น้อง
แบบแบบ แซ่บทุกคน
เต็มปากเต็มคำเลยครับ บวเผ็ดใช่ไหม
อืม
สดแซ่บๆครับ
ไม่เผ็ดเลยนะ
เบอร์ไฮไลท์ครับ
อืม
หวานมากกว่า
แบบนี้เหรอ
บอกมันบอกออกรสเผ็ดปานใดครับ
อืม อร่อย น้ำมันเราเลย บ่ไหวแล้ว
ไว้เฮ็ดคอนเทนต์แบบกินเผ็ดๆแต่บ่เฮ็ดบ่ได้ตัวนี้
อย่า
คนมักเบิ่งได้กินเผ็ดๆ
อืมเอาสั่ง ไปเผ็ดไหมไปกินบ่ได้ กินได้แต่ซิมน้ำมันเดียวบัดเนี่ย อืม ไม่กินแล้วมันเผ็ด
เอาไปบวงเขา พากันดำนา ฝนตก
เขาแล้วก็ไปหาดำนา
ว่าดำเนี่ย
ดกกะดำนา ไม่ดำก็ไปดก ดำให้เบิ่ง
ไถซื่อๆพอ
เอ้ามันก็แล้วไว้เนาะ
อ๋อเขาไม่ไถกับว่าแล้วเลยเหรอ
ก็แม่นอยู่ ใช้แล้วก็ดำให้แล้วเนาะ
อือฮึ
ไม่สิแล้วบ่หั่นน่ะ
เดี๋ยวเรา
อืม แล้วเขาไถเอง
หืม รถไถสิซิดหนีอ่ะตกกันแท้หน้า
อิ่ม เขาเปิดเครื่องติด
อิ่มยังไงฮะก็กิน
มันบ่มีหม่องไว้ ของน้อย
เนี่ยคือว่าอิ่ม
ซิมคำสุดท้าย
เหมือนว่าไม่ได้ผักขา ฝนตกมันขม
ขอทิชชู่หน่อย เพื่อมากิน
ศพ เอาต่อ
เนี่ย เก็บทิ้งไปแล้วบ่
เดี๋ยว เข้ากินยุ่งไห่
ของหวาน จะถ่าย
กินกระเทียมดองมันขึ้นได้เหรอ
ฮะ กินแนวไหน กินแนวไหน
ขึ้นแล้วทักกันอ่ะ โอ้อิ่ม
ขนาดแยก มีกระเทียมสด
เอาพี่น้องก่อนจากกันไปกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้มันเยอะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคน กับช่อง
ไทบ้านนอก Channel
ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย